เว้าเว้าไปผู้เดียวก็ได้
สวัสดีครับ ผม นายมิกนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวดาบใหม่ของ map Hunty Zombie นะครับ เราวันนี้เรามากับคู่หูนะครับ หนูแฟรงค์นะครับ ใหม่นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตีธรรมดา อุ้ย อุ้ย ตีธรรมดาแรงอยู่นะครับ อุ้ย ดอกสามอ่ะ มัน มันตีเหมือน ดอกแรกเข้าหก ดอกสองเข้าสิบสอง ดอกสามเข้าสิบแปด อุ้ย แรงอยู่นะแฟรงค์ skill ต่อไปนะครับ
ต่อ
เราจะลองใช้ skill X นะครับ skill X นี่การหมุนดาบนะครับ อุ้ย แรงอยู่นะ skill ต่อไป skill Z นะครับ โหเป็นเหมือนกงจักรนะครับ skill Z เหมือนเหมือนกงจักรครับ เป็นกงจักรพุ่งไปครับ เมื่อกี้เหมือนจะขยับเมาส์ได้นะ เอ่อแล้วต่อไป skill C นะครับ skill C อ๋อ เป็นการดูดนะครับ ทำให้ศัตรูมึนนะครับ โอ้เหมือนคำรามอ่ะ เหมือนเป็นดาบคำรามอ่ะ ศัตรูมึนได้นะ
อืม
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ skill Z สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ กดแล้วสามารถพุ่งได้เหมือน เหมือนของกีตาร์ skill C นะครับ แต่ว่า skill กีตาร์ skill C มันพุ่งไม่ได้ skill X ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค
ยังว่าพอแล้วนะ
จังหวะนี้นะครับ เราก็จะเล่นแต่ดาบใหญ่นะครับ เราจะ เอ้ย หลงเปลี่ยนเป็นคาตานะ เราจะไม่ใช้คาตานะครับ เราจะใช้แค่ดาบใหญ่นะครับ เพื่อมาดูกันว่ามันจะชนะได้หรือไม่ เนี่ยครับ ดูดูมัน มัน burst มัน burst ตัวได้ มัน burst ทุยทุยขอโทษขออภัยครับ มันสามารถ burst damage ได้ครับ skill C เนี่ย แต่ว่า skill cooldown ก็ถือว่านานไหมนานอยู่นะครับ ก็รวมๆก็ใช้ดีครับ ถ้าแบบไอ้พวกไอ้ซอมบี้บาสเกตบอลนะครับ โอ้นี่ดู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  skill skill ใช้ได้ครับ skill ใช้ได้โอ้ย เออ skill skill Z นะครับ skill Z แบบเล่นจบแล้วแบบกระโดดออกมาแบบ skill มันหมดปึ๊บออกมามันแบบพุ่มลงเลยอะเหมือนเราใช้ผลโมจิอะใน Blox Fruits อะ
กด Q ตีตีค้างแล้วก็วิ่งอ่ะได้ได้เลยได้
ครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะรอดู skill ulti ของมันนะครับ skill G นะครับ อ่า ฟันหนึ่งครั้งคือการทุบ อ๋อ คลิกสามครั้งนะครับ จะเป็นการฟันยับๆนะครับ นี่ครับ สามารถปาด นี่ได้ ถือว่าใช้ได้ครับ มาแล้วครับ เราเราต้องรอแบบซอมบี้เยอะครับรวมรวมนะครับคุณแฟงเดี๋ยวกด skill G เล่นครับ
ได้ครับได้ครับ
รวมรวมรวมมารวมครับ ยังไม่มามันมาน้อยจังวะนี่ครับอ่า skill G ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้อลังการใช้ได้นะ โอ้ยซอมบี้แม่งบังว่ะ โอ้ เป็นเหมือนไฟนะครับไฟนรกอะไรเงี้ย ถือว่าใช้ได้ครับโหใช้ได้เลย
เป็น skill
นะครับ เหมือนว่า skill จะไม่นี่เลยครับ เหมือนมันจะตีไม่โดนเราหรือเปล่า แต่ว่าตอนแรกนะครับเหมือนเล่นตอนแรกมันก็จะแบบมี bug นะครับ bug ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็เข้าใจครับเขาเพิ่งเปิดมา ได้ไม่ถึงเดือนเลยไม่ถึงวันเลยเอ้ยไม่ถึงอาทิตย์เลย ทุบเนี่ยครับทุบทุบมันทุบหมดเลยอ่ะ
แล้วพายแล้ว
อยากติดตามเขานะว่ามันจะได้ถึงไหนครับแบบเนี้ยมันสนุกนะเอาจริง ทำได้ดีครับถือว่าแมปทำได้ดีมาก เนี่ยดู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  skill สวยนะเขาทำแบบเอฟเฟกต์ได้ดีเลย ชอบชอบจุดนี้ของเขาแหละ เนี่ยมันมาเยอะก็กด อันนี้กด ulti นะครับแล้วก็ มันก็จะแบบ การระเบิดดูดู นะครับถ้ากดถ้ากด C ก็ เนี่ยมึนนะครับมันจะมึน นะครับ ซอมบี้จะมึนเราก็ตีได้ครับ เปิดเผาครับเปิดเผาโอ้ยโดน แฟนครับหนีดีกว่าไหมเอ้ยฆ่าตัวใหญ่กัน
เอาตัวใหญ่ครับเดี๋ยวค่อยกลับ
เราน่าจะได้ตัวใหญ่ครับน่าจะได้ตัวใหญ่ละสิบเก้าวิทันครับทัน
ออกมา
เนี่ยได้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 แล้วครับตายแล้วตายแล้ว ปะปะปะ โอเคครับจบแล้ว
ถูกแล้วครับ
อ่า บินออกไปแล้วนะครับ ก็ ขอรีวิวก็ประมาณนี้นะครับของใหม่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ ดีครับ ดาบใหญ่ โอเคครับก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ